รีวิว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra มีมือถือกล้องเทพเครื่องนี้ generate ได้ทุกสิ่ง เออโลอีปี้ไก่เป็นโต้ไปเห็นละ ดูภาพ after and before บอกเลยครับว่า เอ ไอ ของ เอส ยี่สิบสี่ นี่มันล้ำสมัยมาก เปิ้ลมาพร้อมกับกล้องหลัง สี่ ตัวที่มีเลนส์ขนาดเมกะพิกเซล ซึ่งเป็นเลนส์ของสมาร์ทโฟนที่สูงที่สุดสำหรับตระกูล Samsung Galaxy แถมกล้องซูมด้วยระบบ เอ ไอ ซูมใกล้แค่ไหนก็มี เอ ไอ ช่วยเก็บรายละเอียดของภาพ และมีระบบการสั่นของวิดีโอ ต่อให้สั่นยิกยิกแค่ไหนคุณภาพของวิดีโอก็ยังดี ทุกคนดูสิอันนี้รีวิวให้เห็นกันแบบจ้าๆเลย ถัดไปก็เป็นฟังก์ชันรูปเอียงแก้ไขได้ แค่กดถ่ายแบบเอียงๆและกดแก้ไขเปิดโหมด auto แค่นี้รูปก็หายเอียงแล้ว เอส ยี่สิบสี่ มันปังนะว่าไม่ได้ content creator ต้องจัดแล้วแหละ ถัดไปก็เป็นโหมดเติมภาพมุมกว้าง ถ่ายรูปเอียงปรับรูปตรงแล้ว เอ้ยมีขอบทำไงอะ เอส ยี่สิบสี่ จัดให้เติมภาพมุมกว้างบอกเลยว่าเนียนกริบเพิ่งเคยเห็นมือถือที่มีฟังก์ชันนี้นี่แหละ ถัดไปเราสามารถย้ายคนหรือวัตถุ position นี้ไม่ถูกใจย้ายมาอีกที่หนึ่งซิเฮ้ยมันเจ๋งขนาดเลยนะ มันแปลงโต๊ะให้เนียนกริบเลย ดูความเนียนของมันอันนี้ภาพ after กับ before ฟังก์ชันถัดไปลบคนหรือวัตถุไอ้หนุ่มคนนี้เกกาสาวน้อยซะจริงๆ ออกไปซะจิ้มค้างที่ตัวบุคคลและกดลบ แล้วก็จะพบสิ่งของที่น่าสนใจกว่าไอ้หนุ่มคนนั้นนั่นคือโต๊ะสไตล์โมเดิร์นมินิมอลดูภาพ after and before กัน ยังไม่จบเพียงเท่านี้มันมีฟังก์ชันอีกนะนั่นคือฟังก์ชันลบเงาสะท้อนหันเงามืดๆนี่ก่อเดี๋ยวจะลบเมื่อหายไปดูเฮ้ยมันเนียนกริบมากเลยนะถ้าไดคัทนี่ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะจบโหมดกล้องละต่อไปโหมด เอ ไอ แปลภาษา
おはようございます。お元気ですか？
อ่าเริ่มจากภาษาญี่ปุ่นมาดูผลลัพธ์กัน เชื่อว่าใครหลายๆคนก็อยากไปเที่ยวญี่ปุ่น ขนาดพูดบ่ชัดกับแปลตรงเด้
How much?
ถัดไปเป็นภาษาอังกฤษ ฉันหมายความว่า เอส ยี่สิบสี่ Ultra มันเท่าไหร่เออเราเล่นเราเล่นเดี๋ยวจะรีบซื้อเลย ยังมาจมหนาโมดนี่สำหรับคนขี้สงสัยถ่ายรูปสิ่งของที่เราบอกฮู้แล้วก็ใช้ S Pen วง มันกดค้นหาให้เราอย่างนี้เลยอ่ะเท่านี้ฉันก็เป็นนักปราชญ์ได้แล้วสินะ ฉลาดได้อีกเพราะ เอส ยี่สิบสี่ Ultra เขามีโหมดสรุปความด้วย นี่ได้ใจความง่ายๆ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกใช่ไหม กดแปลอีกบอกเลยว่า genius เป็นมือถือแห่งอนาคตยุคใหม่ที่ต้องมี ไปจัดเลย Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra และ เอ ไอ เอส มีโปรโมชั่นเก่ามาแลกใหม่ราคาดี เอาเครื่องเก่าไปแลกเครื่องใหม่ลดสูงสุดถึง หมื่นห้าพัน และลดเพิ่มอีกถ้าสมัครแพ็กเกจรายเดือน หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้ลดเพิ่มแถม สองพันห้าร้อย โปรดีขนาดนี้ไปช็อปกันได้ที่ เอ ไอ เอส Shop และ เอ ไอ เอส Televis ได้เวลาพิชิตมือถือเครื่องใหม่สำหรับวันนี้ IntrendChiangmai ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย